โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาววีกันทุกท่านนะครับผม อยู่โจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์ เป็นโจ๊กเกอร์เซตพิเศษนะครับ เซต Broken Spear 6ชิ้นไม่ถึง6สิ5ชิ้นนะครับ เอา Broken Spear แม่ง5ชิ้นเลย เจาะเกาะกันให้แบบพังทลายไปเลย แทงก็แทงเลยนะครับ ให้มาเลย5ตัวนะครับ โบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่คือแตกแน่นอน เจอ Broken อีกอย่างหนึ่ง rune เราเป็น rune เจาะเกาะร้อยด้วยนะครับที่ผมใส่มาเป็น rune เจาะเกาะร้อยนะครับ ช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรครับผม เจอเป็นทางฝั่งของเวเรสนะครับ เอาใจสาย carry กันหน่อยนะครับผม มาทดลองว่า โจ๊กครับ Broken Spear 5 ชิ้น จะเล่นได้ไหม แต่จริงๆผมก็ไปทดลองมาแล้วนะครับ บอกเลยว่า มันโคตรแรงอ่ะ จริงๆแล้วเขาโดนกระสุนธรรมดาของเราอ่ะ ก็แรงนะ เจ็บแล้วอ่ะ ท่าหนึ่งไม่ค่อยโดนเลย ไม่ค่อยได้เล่นนานนะครับสำหรับโจ๊กนะครับ ท่าหนึ่งก็ต้องเราก็ต้อง อาศัยความแม่นสักนิดนึง ผมอันติเลยครับดูความแรง นี่คือยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ อันติมันโคตรแรงแล้ว ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนครับผมแล้ว <coughs> ต้องใช้ตังค์เยอะหน่อยนะครับ มันตั้ง 2,000 เท่าไหร่อ่ะ 2,000 กว่า 2,020 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ มีบัสมาป่วนป่าครับยังไง flicker ulti ใส่ปุ๊บยิง บัง นี่
Enemy has been defeated.
โคตรแรง จังหวะตะกี้ต้อง ulti ไปนะครับกลัวเขาหนีทัน
An ally has been defeated.
จังหวะนี้มี fight แน่นอนครับ ulti เข้าไปใส่แรดโอ้โหแต่ยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ
Defeated.
ช่วงต้นเกมนะว่าจังหวะนี้ก็ตายไปครับเจอเวเลส แม่งเอาแต่กูนะครับ ย้ายขึ้นมาเล่นทางข้างบนบ้างนะครับสลับกับฟอร์เรน ฟอร์เรนบอกยืนไม่ไหวนะครับเจอ carry ยิงกดยับยับนะครับผม เช็คพุ่มแป๊บ อยู่จริงๆด้วยแอก หนีอย่างเดียว ตามครับผม นี่มี warp ด้วยนะครับ warp นี่อย่างนี้ต้องโดนนะครับวอนนะ นี่เท่ากับวอนนะเดี๋ยวจัดให้นะครับ รอแป๊บ ยิงสุ่มๆไปก่อนเผื่อโดน วันนี้เขามี ulti แน่นอน นั่นไงผมว่าแล้ว ยังไงบัตเข้ามางี้ flicker ออกเลยครับ ไม่งั้นตายนะครับ ส่วนตัวแล้วจริงๆผมเป็นคนไม่ถนัดเล่น carry เลยนะครับ ถ้าจะเล่นก็เล่นอยู่ตัวเดียวนี่ครับโจ๊กครับผม แต่ก็ไม่ได้เอาไปเล่นในตำแหน่งของ carry นะครับเอาไปเล่นในตำแหน่งของ offlane ซะมากกว่า เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับว่าโจ๊กเกอร์ offlane โจ๊กเกอร์เป็นตัวที่เอาไปเล่น offlane ได้ บอกเลย โหดมากนะครับ สามารถกด ฝั่งตรงข้ามได้สบายๆ offlane ฝั่งตรงข้ามนี้ไม่มีทางสู้ได้แน่นอน แต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงบ้างนะครับ สำหรับโจ๊ก offlane แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการฆ่า carry ฝั่งตรงข้ามนะครับ <coughs> บอกเลยนะครับว่าร้องแน่นะครับเจอ ulti โจ๊กไว้นี่ กลับบ้านไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูเลย ท่าหนึ่งเราเป็นท่าที่ใช้ต่อได้ดีมากครับแต่ต้องอาศัยนะครับอย่างที่บอกอาศัยความแม่นยำ ulti เลยครับ ยิง นี่ ได้มา1 kill นะครับ นี่ ดูความแรงนะครับจากเลือดเต็มหลอดนะ ครึ่งเหลือครึ่งหลอดเลยนะครับ ร้องกลับบ้านแน่นอนครับ นี่ดูยิงธรรมดาก็แรงนะครับ ทำเป็นเล่นไป ได้ Broken Spear ชิ้นแรกมาแล้วครับ ออกชิ้นที่2ต่อเลยไม่รอช้านะครับ จะมาลัดนกเหรอ ulti ใส่เลยครับผม เจ็บครับ เลือดเต็มหลอดนะตอนแรกมาเลือดเต็มหลอดใช่ไหม เจ็บแน่นอนนะครับเจอ ulti โจ๊กไปเนี่ย บอกแล้วว่าร้องนะครับนี่แค่ Broken ชิ้นเดียวนะครับ รอเลยครับ บับนี่ดูครับ และ ulti cooldown อย่างไวนะครับ เมื่อกี้ผมใช้กับซิเนเทียไปเองนะครับ cooldown ก็ประมาณ15วินะครับ สำหรับ ulti โจ๊ก คือถ้าเกิด ใครเดินมาแบบมั่วๆนี่เจอ ulti โจ๊กเข้าไปนี่วนกลับวกกลับกันแทบไม่ทันนะครับ และใครแบบ เลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดเนี่ย เจอ ulti โจ๊กเข้าไปก็คือกลับบ่อเลยครับผม ส่งตรงถึงบ้านแน่นอน กลับไปรีเลือดมาลุยต่อนะครับ <coughs> จังหวะนี้เซนิเซียจะตายโอ้ยแรงครับ เอา วัดมาไง นี่เจออันติไปไงก็ไม่รอด โอ้ยยิงใส่นวัดโคตรแรง โอ้แลกกันครับผม โอ้ยดูความแรงนะครับ ไม่ใช่แค่แรงแค่อันติอย่างเดียวนะครับท่าหนึ่งแม่งโคตรแรงนะครับ เจอแต่กว่าเมื่อกี้นะครับ บัสเจออันติเอ้ยเจอท่าหนึ่งยัดหน้าเข้าไปเกือบร้องนะครับผม ฟิเนสเทียอีกแล้วเหรอ เอาบัตเข้ามาทำไม กดอันติใส่เลยครับโหความแรง แต่ เราเอากับบัตยากนะครับ อันติกับบัตทีเดียวไม่ค่อยเข้านะครับรู้สึกว่าบัตเขาออกขวานนะครับ ก็เลยได้ถึก แต่กับ carry กับ อะไรนะ mage เนี่ยบอกเลย ร้องครับผม จังหวะนี้ตายนะครับ เจอแรดไถเข้าไป ได้โบเคนมา3ชิ้นแล้วนะครับ บอกเลยว่า แรงมากแล้วตอนนี้ ก็บางนะครับ แลกมากับความบางบางมากๆเหมือนกัน อันติเลยครับ เขาหลบ ไม่งั้นตายแน่นอนครับผม ไม่โดน เราเจอแล้วต่อยมาหมัดเดียวนี่ก็ร้องเหมือนกันนะ โอ้โห ดูดิ <laughs> จะร้องเอา โอ้โห ลาละกู เฮ้ย ยังไงแล้ว โอ้โห แรงนะ แต่ว่ามันมี2ตัว ตู่ตายรัวๆ ช่วงนี้ตายรัวๆนะครับ Broken Spear ชิ้นที่4มาแล้วนะครับผม ท่าหนึ่งไม่โดน flicker เลยครับ หนีก่อน วัดเขาก็แรงนะครับ วาร์ปมันตรงนี้แหละ
An enemy has been defeated.
เดินผ่านไม่ได้เลยแรดเนี่ย ต่อยจังเลย มันต่อยแม่นด้วยนะ แล้วยังเจ็บ ยอมครับผม เข้า teamfight เลยครับจังหวะนี้ รออะไรครับเพื่อนตายหนีสิครับผมติไปหนึ่งทีแล้วกัน เฮ้ย ช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อย มันยังไม่ตายเพื่อน เอามันดิ หนีก่อนแล้ว <laughs> เฮ้ย เพื่อนเก็บได้ว่ะ โอเค เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับ ฝั่งเขาก็เริ่มแรงก็ดูดิ ดูแลดดิ เดินผ่านไม่ได้จริงๆนะครับตัวนี้ ต่อยอย่างเดียวเลย ต่อยเราโคตรแรงอ่ะ เอาโดนงี้โดน ตายซะ โอกะ flicker มาเอาเลยเมื่อกี้ แค้นเหลือเกิน นะครับ <laughs> ยังไง ตาย ลอย
Enemy has been defeated.
เกิดเปล่าไม่เกิด ยาวๆครับ นุ่งยืนหลับเหรอ <laughs> เจอกระสุนปริศนาไปดิ อันติใส่วิปไปอีกทีไงล่ะ double kill หัวนี้ชนะแน่นอนแล้วนะครับ
Your team has destroyed a
ตีป้อมเลย ก็ จบครับผม ไงบ้างครับ <coughs> สำหรับโจ๊กนะครับ สายนี้นะครับ Broken Spear 5 ชิ้น ก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับ ดูครับอ้าว ชิ้นสุดท้ายเป็นดาบคีนะครับ ไม่เป็นไรครับออกผิดแต่ก็นั่นแหละครับผมแรงเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ